พี่ขนุนครับ ติดโซล่าร์ลงทุน0 บาท มีจริงไหมครับ
ติดตั้งโซล่าร์ลงทุน0 บาทมีจริงครับผม ในปัจจุบันนะครับมีรูปแบบการติดตั้งโซล่าร์รูปแบบหนึ่งที่ทางผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการหรือเจ้าของโรงงานเนี่ยไม่ต้องลงทุนเองเลย เราเรียกโมเดลนั้นว่า private PPA ครับผมตัว PPA นะครับมันย่อมาจาก Power Purchase Agreement ก็คือเป็นการตกลงซื้อขายไฟกันระหว่างทาง Solar D กับทางผู้ประกอบการ ภายในระยะเวลาสัญญาที่กำหนดนะครับเช่น 10 ปี 12 ปี 15 ปีเป็นต้น โดยทาง Solar D เราเนี่ยครับก็จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องของอุปกรณ์นะครับค่าติดตั้งรวมถึงค่าบำรุงรักษาเนี่ยครับตลอดระยะเวลาสัญญา ทางผู้ประกอบการนะครับไม่ต้องลงทุนเลยนะครับทั้งเรื่องอุปกรณ์เรื่องติดตั้งหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่เพียงแค่ซื้อไฟจาก ระบบที่ Solar D เราลงทุนไปเนี่ยครับเป็นสัดส่วนส่วนลดเมื่อเทียบกับราคาไฟฟ้าจากส่วนกลางนะครับผมจากสถิติแล้วจากผลงานที่ทาง Solar D เราทำมาเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยครับประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้าไปได้ 20-30% เลย ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะครับมีพื้นที่หลังคา มีพื้นที่ที่เป็นฟาร์มพื้นที่โล่งนะครับหรือสนใจอยากติดตั้งระบบ solar cell ของเรานะครับติดต่อเข้ามาที่ทาง Solar D ของเราได้เลยนะครับโดยในตอนนี้นะครับทาง Solar D ของเราเนี่ยมีบริการนะครับออกสำรวจพื้นที่หน้างาน เพื่อประเมินและออกแบบการติดตั้งให้เหมาะสมนะครับกับพื้นที่ของท่านฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม